เอาวะ ปะทะกันหน่อยวะล่ะลิงเขียวกับลิงแดงวะพี่จะปะทะกันวะ
กดกดตัวซีนะเว้ย
เหรอ
เออแล้วก็รีบออกพอสลบแล้วมันจะรัว
โดนมันปะเนี่ยพี่
ๆไอ้ยกดตัวอะไรวะตัว X หรือตัวอะไรอย่างตัว X ตัว X ตัว X
เด็กเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออตัว X ตัว X มันจะทำเรื่อยงืนงืนงืน
เอ้า มันโดนผมก่อนจิบหายแล้ว มันโดนคนพี่
เฮียสลบแล้ว
เอามาสมแล้วเหรอ
เออ
โอ้อะไรมา
มันโดนคนได้ไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อมันใช้อะดิเฮียไอ้ลิงตัวนู้นมันใช้ ไม่ใช่ลิงเราใช้ลิงเราใช้ไม่ไม่โดนค้นไหนอะ
ใช่ใช่ไอ้ลิงลิงตัวมันนะใช้โดนผม
ฟักมา
โอ้
แต่ไม่รู้ได้ได้นั่นเท่าไหร่นะเฮีย
อิมพินไอ้ได้เนี่ยเหรอค่าเทมเหรอ
อ่ะใช่ไม่รู้ไม่ได้ค่าเทอมเท่าไหร่
แล้วผมมาอีกครั้ง เอาใช่ไหมอ่ะพี่ มันดูไม่ได้ด้วยเนาะ
เอาแต่ไม่รู้มันได้ค่าเทอมเท่าไหร่เก็บไว้จับสัตว์ก็ได้สักสองตัวไม่เป็นไร
อ่ะ
กันกันมันตายด้วยอ่ะเออ
special เอาไปเลยแล้วก็
ไอตัวนั้นมีตัวผู้วะกูไม่ได้ดูว่ะถ้าตัวเมียนะมึง
เฮ้ยตัวเมียหรือตัวผู้อ่ะ
ไอ้นี่เพศผู้
เอาตัวนั้นพี่เอากลับไปแล้วเหรอ
ตายกลับไปแล้วไม่ ไม่รู้ว่าตัวเมียตัวผู้
เอา ห้าสิบ เอ็กซ์ ให้มันกินแล้วกัน
เราต้องดูดิบัฟฟู บัฟฟูบัฟฟู
โว้วลิงเขียว ได้เวลอะไรอ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ ได้อยู่นะผมว่า taming ลดไม่เยอะหรอก
เอ้าเฮียกูเรียกผิดตัวนี่บัฟฟูไอ้นั่น
อันนี้มัน nameless ไม่ใช่ลิง
เออที่ไหนวะ นี่เอ้า
นี่มันฟรีหรอกอะไรของพี่เนี่ยเรียก
ทำไมมันเขียนว่าบัฟฟูอ่ะ
ก็มันเป็นแก๊งตัวตลกไงพี่บัฟฟูนอ่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ไงเจอละ
นี่อันนี้ลิง ไม่ใช่ว่ะตัวผู้เหมือนกัน
ตัวผู้ โอ้ตัวผู้หมดเลยโอ้จบแล้วกลับบ้านไปตัวผู้
โอ้ยเอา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  เอาเอาไว้จับสัตว์เหรอ เอาไปเวลก่อนดีกว่าตัวเนี้ยถ้างั้นนะ
ตัวไหนตัวเขียวนะ
ใช่ลิงเขียวจับเสร็จเอามาเวลก่อนเลยแล้วกัน
กูส่งไปถูกที่วะเนี่ย
เลือดมาเดิมๆเท่าไหร่วะเนี่ย สี่สิบแปดล้าน โว้วไหนลอง damage ดิ damage ตีธรรมดาห้าหมื่น ปาดมันเฉือนเฉือนเฉือน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปีนเขาได้
ไม่โหดหรอพี่ผมยัดยาเลยได้ไหมอะผมรีบอ่ะ
อายัดไปดิเหี้ย
ยานี้ไปสี่ขวด
โอ้ ดีเรียกโคตรไวกูก็ชอบ
นี่เอาเลือดไปก่อน ปีดไปสัก
ว่ายน้ำไปไหมขอดูหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยว่ายน้ำจรวดจัดไอ้โอ
ร้อยห้าสิบ ที่เหลือลง damage เลยตัวอะไรพี่
ตัวพี่อะว่ายน้ำโคตรไว
ไออินโดนะ
ใช่ไวมาก
อุ้ย อยู่ดียาก็หายโหตกใจหมด
เดี๋ยวมา
โอ้ไหนพี่ไปทางไหนอีกอะ
กลับบ้านกลับบ้านแบบ
กลับไปเอาอะไรนี่
เฮ้ยเสือตามหลังไปอะโอเสืออะไรไม่รู้ว่าตามหลังไป
ไหนอะ เอ้ยไอตัวตุ่นพี่ตัวตุ่นไอตัวตุ่นทำไมมันลอยอะ
อ้าวนึกว่าเสือ
เอาอะไรอะเอา มันเป็นไรมันอะพี่ นี่นี่โดนโดนแล้วโดนสองแสน ตลบเหมือด เอเปก อยากไปจับสัตว์แล้วไปหาจับเซเลสกันดีกว่าเรา ฟีล็อกไหมไปจับฟีล็อกบนบ้านเราป่ะพี่
ได้ได้แป๊บนึงวันนึง
ที่เป็นตัวเซเลสอะ
พี่พี่เคลียร์แถวบ้านก่อน ไอ้ ที่ warp แล้วมัน สัตว์มันอยู่กองกันที่ warp ไง
อ๋อ
เอาของมาเก็บแป๊บ
ผมมาแล้ว โอเมก้าสไปโนอ๋อพี่อยากขี่ใช่ไหมเราผมดูก่อนว่า แต่ผมว่าเราขาดหนังโอเมก้าว่ะเราต้องไปฟาร์มหนังโอเมก้าก่อน
ตอนนี้เรามีหนังเอเปก แล้วก็หนัง หนังอะไรดำๆที่ฆ่าหมีได้เขาเรียกว่าอะไรอะ
โอ้โหหนังโอเมก้าไม่พอว่ะหนังอะไรพี่
ที่ฆ่าหมีได้พี่ยัดพี่ยัดไปแล้ว
หนังหนังไพมอลหนังไพมอล
อ๋อโคตรเถื่อน
เนี่ยดำเลยเออหนังไพมอลสไปโนก็ขี่ไม่ได้แล้วต้องฆ่าโอเมก้าพี่มีหนังโอเมก้าไหม
เออ ไม่มีเลยโอเมก้าเราไม่ได้ไปฆ่ากันเลย
เออ ต้องไปฟาร์มแล้วไปซุ่มฟาร์มหนังโอเมก้าซะหน่อย ผมชอบฟีล็อกนะสนุกมากเลยเล่นฟีล็อก
เสร็จละ
แต่ตอนเนี้ย god god ของบ้านเราอันดับหนึ่ง
เอา
กลายเป็นไอ้นี่แล้ว กลายเป็นตัวอะไรอินโดมินัส อัลฟาอินโดมินัสเล็กเลเวลเก้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่อย่างเถื่อน
กัด กัดแรงสุดในบ้านตอนเนี้ย
อ่ะ
ไป พี่จัดบ้านใหม่อ่ะ อืม
เออ ตีไปดีไปเวลก่อน
อ๋อตัวนี้ไป
มีตัวอะไรให้เวล
ผมจะไปจับสัตว์ด้วย เอา พี่
เฮ้ยแล้วสไปโนทำไมมาจากไหนสามตัว
ไปไวโคตร เอาก็ที่ผมฟักไข่มันไงพี่จำไม่ได้เหรอ
อ๋อแล้วยืนใกล้ๆกับวันนี้มันคลอดลูกสามตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวเรา ไม่ไม่ไม่ตัวเมียมันมีแค่ตัวเดียวอยู่ตรงกลาง
อ๋อน่าเล่นเนาะแต่มันขาดหนังใช่ไหม
แต่ ใช่ใช่เรามีตัวผู้นี่ไงด้านขวาเวลเก้าร้อยสิบอ่ะพี่จะไปเล่นปะหรือว่าจะเอาตัวลูกวะ
งั้นเราไปฆ่ามันเราไปเล่นไงเอาเล่นไม่ได้เดี๋ย
พูดถึงว่าถ้าเลือกเอาไปเล่นพี่จะเอาตัวไหนระหว่างตัวลูก imprint ไปเท่าไหร่วะ ตัวลูก imprint ไปสามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันว่าเวลห้าร้อยเจ็ดแปดด้วย
เราเราเอาตัวลูกไปเล่นก็ได้
อ่ะแล้วลองเปลี่ยนดูก็ได้เราค่อยเลือกเอาสองตัวเนี้ยสักตัวหนึ่ง
อันนี้อันนี้เราจะไปไหนเนี่ย
ไปหาจับอ่าเซเลสไหม
ได้นะ
ถ้าเราทำมันสลบได้แล้วผมกลับมาทำกิบเบิล เราต้องมีเซเลสละเซเลสที่ว่าเป็นเผ่า เป็นเผ่าอะไรอ่ะ ก็เผ่าเซเลสนี่แหละ <laughs> อยากได้ฟรีหลอกว่ะพี่
แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย
ทางไหนอะบนภูเขาน้ำแข็งไงพี่มันนี่ตามผมมาข้างบนภูเขาดีกว่ามา
ไม่หมีว่ะ
ใช่เหรอ
หมีธรรมหมีธรรมดาเฮียจับมาใส่ skin ไหมเฮียเท่
เดี๋ยว <laughs> มีธรรมดาก็จะเอาเลย เวลร้อยนะ
ๆไปไปไป
ขึ้นไปบนเขาน้ำแข็ง
โหนำดิ
บนภูเขาน้ำแข็งไงพี่ขึ้นไปเลยเนี่ย พี่วิ่งโคตรไวเลยอะ อินโดมินัสมันเถื่อนวะ แล้วผมมาอุ้ยนกอะไรอ่ะเอาโอ้โหไลท์ นกแก้วไลท์ตายไปซะ เฮ้ย นกไอซ์ว่ะ
ปีหลอก
อุ้ยอุ้ย อ๋อพี่เหรอ
ปีหลอกปีหลอกปีหลอกเฮ้ยกิฟฟินมาโอ
กิฟฟินเผ่าอะไรอะพี่ dark แน่เลยเนี่ยสีอย่างเงี้ยอู้เวลห้าร้อยสี่สิบ
เออคนคนดูพุ่มดิ
นะ
แล้วเดียวก็สลบแล้วถ้าโอจะเอาไว้แต่จับไม่ได้
วิ่งข้างหน้าอะไรอะ
กิฟฟินกิฟฟินอ่าเวลหกสิบ
พี่
ฆ่าดีกว่า
ไหนกิฟฟิน ข้างหน้าเป็นฟีล็อกว่ะฟีล็อกเลเวลสองร้อยสี่สิบ
ฆ่าเอาหนัง เฮ้ยกูล่วงไอ้เหี้ย
ยังดีพี่รีเลือดไว้
ตอนไปหายโอนะ
ได้
มันในหันหัวยากว่ะไอ้เหี้ย
เออเวลาวิ่งมันชอบเลยไง
ใช่
มันแรงขึ้นไปข้างบนดูก่อน
มันหันหัวยาก
ถ้าเจอฟีล็อกเราต้องรีบประชิดตัวว่ะ
ไอ้ ไอ้นั่นอยู่ไหนอะจะฆ่ามัน
ตัวอะไรพี่อ้าวผมวิ่งขึ้นมานี่แล้วดิ
พี่หลอกอะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ เขาอยู่ไหนอะมองไม่เห็นวะอ๋อ
ผมวิ่งขึ้นมาข้างบนพี่บนเขาเลยอ่ะบนยอด
ลองเจอบอสนะไอ้เหี้ยบอสสู้ไม่ไหวด้วยเดี๋ยว เราไม่มีตัวฆ่า
โอเคพี่โอ้ยมีตัวเหมือนผมด้วยว่ะพี่แต่เป็นสีขาวเนี่ยเวลสามร้อยหกสิบ
เอาพอแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ตัวผู้ ไม่เอาหรอกเออเป็นตัวผู้ด้วยแหละ
อุ้ยกูโดนอะไรอ่ะอุ้ยตาย
ไอตัวนี้มันโดนคนพี่เราก็ลืมอีกแล้ว
เฮีย โคตรแรงเลยเฮียทำไมโดนแรงจังอะตามจริงพี่โดนไม่ตายนะ
โอ้ ไอตัวนี้มันโหดแน่เลยวะเวลมันเยอะด้วยอะ
แต่มันตายไปแล้วไอ้เหี้ยโดนกัดทีเดียวเอง
นี่ขนาดชุดเกราะพี่โหดนะน่ะผมอยากได้ชุดเทคละไม่ไหวแล้ว
กล่องเกือบแตก มีอะไรแตกมามารองเท้าแตกไอ้เหี้ยย่อยแม่งเลยรองเท้า ที่จะซ่อม
ผมซ่อมใส่ไปก่อนอย่างน้อยๆก็
ไม่ย่อย
มันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารอดได้ไป เรียกมันกลับมาไหมแล้วเราค่อยขึ้นไปใหม่ไหม
สกินหมีเก็บไว้ในโต๊ะ
พี่เราจะบินขึ้นไปดีวะ
เออสวย บินขึ้นมาเหรอ
บินขึ้นไปแล้วค่อยเออค่อยวับกลับเอากวางไปเอาอะไรไปก็เอาไปกระซับไปแล้วกัน
แล้วกลับ ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ
นกชมพูเหรอ
ไม่นกธรรมดามันคีบได้แล้วบินไวด้วย
อยู่ข้างบนบ้านนั่นไงพี่พี่วางไว้อยู่บนบ้านเลย
เออ ได้ไม่ต้องเอา
ผมขี่ไปกระซัดไปก็ได้แป๊บเดียวเราไม่ได้รีบ
เออวางไว้ก็ได้ปะ
ไป อุ้ยพี่อ๋อลูดอฟนี่หว่าเวลร้อยแปดสิบโอ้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  พี่ก็เร็วเกิน
มาละ
<laughs> ถึงละ มันฆ่าแล้วเหรอ
ไม่ยังอยู่อยู่เลยโอ้
สั่งให้ลูกน้องเราจัดการป่ะ
เออตายแล้วเออ
เออ แงกแงกแงกกันอยู่น่ะโอ้ค่าสลบขึ้นด้วยนิดนึงว่ะเฮ้ยทำไมมันยังไงนี่อยู่อ่ะ โดน damage กันรัวๆเลยพี่ดูดิคนละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบ
กลับบ้านไปน้องหมดแล้ว
ไหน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 ใครกลับบ้าน วิ่งเข้าวงไม่ทัน
มาไม่ทัน
<laughs> อะไรล่ะ นี่
เฮ้ยดาบตกไปโอ้ดาบมันตก
ใช่หรอ
ไปเก็บไม่ได้แล้วมันก็หายไปแล้ว
ไหนอะ นี่อะไรเดี๋ยวโอ้โหหนังกระติก ของดีเกิน
เมื่อกี้เมื่อกี้ดาบมันตกไปอะ
ไม่อยากไปยุ่งกับไอ้ลิงนี้แหละเพราะเผลอฟรีหลอกเราเข้าไปใกล้มัน ต้องยื่นหมูยื่นแมวอ่ะพี่เอาจริงๆนะ <laughs> สละชีพอ่ะ ผมว่าผมให้พี่เป็นคนจัดการดีกว่าแล้วผมรอดู รอดูสถานการณ์ก่อน ผมว่าฟรีหลอกมันอยู่บนยอดเขานะพี่ ผมเดาเอารอบก่อนมันเห็นอยู่บนยอดเขาเลย อุ้ยโอ้
เหี้ยกูลอยไกลจัด
ผมตกเลือดลดเกือบครึ่งหลอด
ใช่ต้องกดลงไอ้เหี้ย ใช้น้ำยานั้นก็ได้สีดำอ่ะ แต่เอาแบบมิดหลอดแล้วก็ใช้อ่ะมันถึงจะไม่เปลือง
เหรอ อันนี้ลดไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะใช้น้ำยาธรรมดาพอแล้วอยู่ไหนวะ
เพราะมันเป็นน้ำยาใหญ่สุดอะสีดำอะจำได้
ใช่เสียดายกดทีผมว่าเลือดเต็มเลยแหละอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ใช่ใช่แล้วแล้วมันไอ้นั่นด้วยด้วยมันมันขี้โกงคืออย่างหนึ่งมันจะมี buff ขึ้นด้านล่างอ่ะ แล้วเลือดจะเด้งรัวๆใช่ใช่ใช่เลือดมันจะเด้งรัวๆจนกว่าจะ
ได้บัฟด้วยเหรอ
buff buff มันจะหมดอ่ะ
อุ้ยโกงดิ
ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
นี่ไว้บวกกับบอสสบายเลยอุ้ย
ก็ไว้สู้กับบอสไงก็พี่บอกอะ
แม่งตกโคตรเจ็บเลยลิงตัวเนี้ยต้องเดินเดินแบบเดินแบบเอียงๆลงแล้วมั้งเนี่ย
เชี่ยนก อุ้ยเฮียโอ้โหเฮียนกเฮียนี่ไอโอสั่งตีดิ
ต่างตี ผมว่าเมืองน้ำแข็งมันอยู่ยากจริงนะพี่ว่าไหมเอาเรียบร้อยมันตายแล้วพี่โอ้โหสิบสี่ล้านเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวว่าไป
โคตรก๊อต
ถ้าพี่ได้กัดก่อนมันก็ตายอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กัดเลยนะเหี้ยเดินเข้าใกล้แม่งตายห่าเลยกูไอ้เหี้ย
<laughs> คนแช่ทีอุ้ยตรงนี้ตรงที่บอสมันเกิดนี่หว่าพี่ผมจำได้ บอสมันหายไปไหนหมดวะ อุ้ยอุ้ยเจอเจอเจอพี่นี่ไง
เจออะไรวะ
เซเลสฟีล็อกพี่ เวลห้าร้อยสี่สิบ
ทำไมพี่ว้าไปไม่ได้อ่ะ
จริงป่ะ
เออ แป๊บนึง
เอาผมเอาอินโดมินัสมานี่ก่อน
มันติดอะไรไม่รู้อ่ะ
ตอนเนี้ย
มันเป็นเนินหรือเปล่าตรงนั้นนะ
เนี่ยผมมาที่โล่งแล้วนะพี่มาได้ไหม
เออ ลองกดว้าไป พอเป็นเนินนิดนึงแม่งก็วาร์ปไม่ได้รู้เป็นที่อะไร
พี่
เออแต่ตรง ไหนอยู่ไหนอะอินโดอะ
ยังไงพี่
เออ
ตอนเนี้ยพายุมาหรือว่าไงวะเนี่ยทำไมมันมืดอ่ะ เนี่ยพี่ ยื่นหมูยื่นแมวไหมพี่ว่าไงดี
นี่หนูนี่แมวอะไรวะ
นี่มันอยู่ข้างหน้าเลยไอเซเลสที่ผมอยากได้อ่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะพี่ส่องไปดิส่องกล้องไปดิ
อ๋อกูไม่ได้เปิดกล้องเออว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายละชิบหายละอย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กัน
ต้องเข้าไปใกล้โอ วิ่งวิ่งไปใกล้เลยมึงอ่ะวิ่งไปให้ติดตัวเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องวิ่งติดตัวเลยแล้วกดตัว X อ่ะใส่มันอ่ะแป๊บเดียวสลบเลย
ได้ได้ได้ ยื่นหมูยื่นแมวนะยื่นหมูยื่นแมว
ต้องวิ่งติดตัวเลยนะ
อยู่ไหนวะ
เออน่ะวิ่งติดตัวเลยเร็วจะถึงมันแล้วเร็วติดตัวติดตัวเออ
มาแล้ว แล้ว
เออโอ้ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่รัวๆ
โอ้ยโอ้โหมันตีโคตรแรง
แต่ขึ้นช้า เอายาไว้ที่ตัวดิ
ยา
พอคนกินแล้วสัตว์ก็เพิ่ม
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้ว เฮ้ย
ไหวป่ะไหวป่ะ
โอ้ยโอ้ยมันโดนคนวะเนี่ยไม่โดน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  ถ้า skill มันโดนคนนี่ซวยจัด ครึ่งหลอดแล้วพี่
ไหวอยู่ไหวอยู่เรื่องเราต้องร้อยล้าน ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วประมาณอีกสามที
ครึ่งหลอดแล้ว ผมมาผมก็ครึ่งหลอดแล้วเหมือนกัน มาดิมาดิยื่นหมูยื่นแมวว่ะไอตัวนี้ต้องโดนยื่นหมูยื่นแมวว่ะ
นี่ วัดว่ะวัดว่ะวัดว่ะ
เจอไอ้นี่ต้องเจอ เอาดิเอาดิยื่นหมูยื่นแมว
อีกอีกสองรอบอีกสองรอบแล้วมันจะวิ่งตามมันทันเหรอ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีพี่วิ่งหนี
มันจะวิ่งตามมันทันเหรอไอโอ
ชิบหายแล้ว
ผมจะวิ่งตามทันเหรอ
เอาเอาโดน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 เฉือนโดนเฉือน มันติดมันติดมันติดอุ้ย
เดี๋ยวทีที ทีเดียวอีกทีเดียว แต่สรุปว่าอีกทีนึง
เฮ้ยมันหายไปไหนพี่มันหายไปไหน
เออ อยู่ในก้อนหินก้อนหิน
เรียบร้อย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 
เออ
โอ้พี่เฝ้ามันไว้นะ
นกมาเฮีย อุ้ยเฮียนกมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วพี่เอาอินโดไปไกลเดี๋ยวมันจะตีโดนฟรีหลอกผม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
เฮียนกมาจากไหนไม่รู้สัส
โอเค แล้วผมไปทำ kibble ก่อนนะไม่ใช่ kibble กี่อันอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮียแถวนี้มันมีนก
ใช่นกมันเยอะไอ้เฮียก็บอกอยู่นกเยอะมาก
โอ้ยผมอะไรวะเนี่ยใช้ kibble สองอันแต่ผมกลับไป craft ก่อนนะ
เร็วๆเลยเฮียเพราะพี่คุ้มกันไม่ได้
อุ้ยทำไมแถวนี้แถวนี้อะไรวะเนี่ยพี่ชิบหายแล้วพี่หลอกแม่งดันวิ่งมาตรงนี้ด้วย
นกมันเยอะ
อุ้ย
ไอ้เฮียนกเยอะจัดกูบอกเลย
โอ้ลิงก็แบบเกือบตายอ่ะพี่ <laughs> ลิงเลือดลดโคตรเยอะ แต่คุ้มค่าอยู่ถ้าได้ฟรีหลอกตัวเนี้ย ขอให้ขี่ได้
เฮ้ยเฮียกิฟฟินมาแถวมึงแถวสลบเลยเฮียโอ้เร็วๆเลย
ชิบหายละชิบหายละยังไม่ได้ยัดยายัดอะไรเลยด้วย
เฮียแม่งอยู่ใกล้จัดไอ้เฮีย
มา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 ผมครับผมจะว้าไปนะพี่
เออว่ามาเร็วๆ อยู่โคตรใกล้ตอนเนี้ย กลัวมันจะตายก่อนไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่รู้ taming รถเปล่าแต่เราต้องจัดทางไหนพี่
รถแค่ทั้งวันไหนบ้างโดนโดนโดนมันตีตัวเราอยู่เหรอ
ใช่ไหม
เออจริงด้วย
ชิบหายแล้วเราจะเข้าไปเอาไงอ่ะ
เฮียรถอ่ะมันรถอยู่แล้วอ่ะถ้าให้กูกัดก็ยิ่งรถอ่ะ
เฮ้ย อุ้ย ชิบหายแล้วพี่โอ้ my god หรือเราจะจับใหม่วะเอายาฟื้นแล้วจับใหม่ไหมพี่ว่าไงพี่กัดกิฟฟินให้มันตายก่อนได้ไหม โอเคโอเคโอ้ยยาพอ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 
งั้นต้องทำให้มันฟื้นน่ะ
เฮ้ยทำไมเริ่มมันลดรัวๆพี่
ก็โดนท่าของกิฟฟินไง
พี่หลอกอ่ะ งั้นผมให้มันฟื้นก่อนเนาะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันจับยากทำกรงไว้ดิทำกรงไว้
ทำกรงไงอ่ะพี่พี่จะมาจัดดิ
ทำกรงกลับบ้านกลับบ้านไปทำกรงเดี๋ยวพี่คุ้มกันให้ไป
พี่โกงมันครับยังไง
ไอ้กรง ไอ้ก็กรงไอ้นั่นไงกรงไม้อ่ะมันไงมันก็ตีไม่พังแล้วทำรอบๆเลยไอ้กรงไอ้ไม้ที่พี่เคยทำอ่ะในโต๊ะไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกโต๊ะอะไรอ่ะ
<laughs> เราลองสร้างเกตมาไหมถ้าเอาเกตวางรอบๆตัวมันนะได้ปะ
ได้ได้ได้แบบนั้นก็ได้
เฮ้ยมันจะออกได้ปะวะกลัวมันออกได้
ต้องปิดเลยปิดให้สนิทเลยอ่ะมันออกไม่ได้หรอกเขาปิดสนิทอ่ะ พี่ไล่เคลียร์ของออกจากไอ้นี่ก่อน
นี่
ของตัวอินโด เคลียร์ของอะไรก็ไม่รู้เต็มตัวหมด
อืม นี่
มันชอบได้ใบนั่นน่ะเขาเรียกว่าใบอะไรวะที่มัน ที่มันเขียนว่าอะไรอ่ะมันเป็นใบอ่ะมันไม่ใช่ของอ่ะ
มันเป็นไรพี่ผมก็ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นใบอ่ะ ไม่มันไม่ใช่ของอ่ะ มันใส่ไม่ได้อ่ะมันต้องคราฟเองอ่ะ
อ๋อเป็นสูตรเหรอ
เออใบอะไรนะ ได้เต็มตัวเลยอะค่าตัวอะไรมาไม่รู้
อุ้ย เรียบร้อยแล้วพี่ผมทำกรงขังมันแล้วว่ะขังแบบว่าออกไม่ได้แน่นอนว่ะ
ก็เรียกกับตัวนั้นไปดิ
ลิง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 ตัวไหนโหดกว่าวะพี่
ไอตัวนั้นยังไม่ได้เวลไง
เนาะเราแค่ยัดน้ำยามันอาจจะไม่ค่อยโหดเนาะ
เออ
ตัวเก่าเวลห้าร้อยกว่า
ไปดูดีกว่า ไอโออยู่นอกปะเนี่ยกูเข้าไปอยู่ในกรงด้วยนะไอ้
เออผมอยู่ในกรง
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไง
<laughs> แล้วผมเปิดเกตให้ออกได้พี่
เคยดิ
อ่ะ ออกได้ไหม
อึ๊บ แล้วนึง
เออ ให้พี่ยืนเฝ้าสถานการณ์นะรอดู
ไม่มีอะไรแล้วเหรอเนี่ยเคลียร์หมดแล้ว ไม่มีสัตว์เลยอะเกลี้ยง
เอาผมเรียกลิงก่อนแล้วกัน
ได้ได้
ลิงตัวเก่า ตัวเก่าเหรอตัวใหม่ยังไม่ได้ใส่แท็กนี่ใช่ไหมเนี่ย มันหายไปไหนเนี่ย
ใช่ตัวใหม่ไม่ใช่ หรือเปล่ามึงใส่มึงใส่ยังอ่ะ
น่าจะ
เพราะโอเป็นคนไอ้นั่นดิเป็นคนขี่อ่ะ
ลิงเขียวอ่ะน่าจะยังไม่ได้ใส่มั้งมาจะลืม
ตัวใหม่อะ เออ นั่นแสดงว่ายังไม่ได้ใส่
อ่าแล้วผมมาละ นี่เลือดเท่าไหร่อ่ะโว้เลือดโคตรเยอะไม่ต้องห่วงเลยอ่ะ เลือด
เฮ้ย
ร้อยยี่สิบห้าล้าน
กูเจอไข่
อะไรพี่
ไอวอลอะไรทุกอย่างอ่ะ กิฟฟินเหรอไข่ของกิฟฟินเหรอหรือไข่มังกรวะ
มาผมปลุกมันแล้วนะพี่
เออ
โอเค รอเลยรอจัดเลยตื่นมามึงโดนเล่นแน่
โอ้เลือดลดเยอะจังวะ
มันฟื้นคืนชีพแล้วว่ะโอ้มันรีเลือดโคตรช้าเลยอ่ะพี่
อ๋อมัน มันไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ผมต้องรอมันรีเลือดก่อนนะพี่ ชิบหายละ
ก็รีไปดิแล้วตอนตอนปลุกก็ไม่ใส่เลือดให้มันด้วยนะ
ลืม มันจะตายไหมผมลอง skill ดูไหม
เลือดมันเหลืออะไรอ่ะ
สี่สิบล้าน
ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
ลองดูเนาะลองดูอ่ะ
เออ
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้โหขึ้นค่าสลบโคตรดีล้านห้าแล้วอ่ะ
เออตัวนั้นมันในนั่นเล่นไปเยอะแล้ว
เอาดีสองล้านเก้าแล้วอ่ะ
นี่แน่ว่าปูนเหรอสัตว์ตายห่าไปดี
อุ้ยพี่มันจะสลบอยู่แล้ว ใช้หอกได้ไหมมีหอกปะวะเอาหอกจิ้ม พี่พี่มาแอบยิงมันหน่อยได้ปะมันเหลือนิดเดียวอ่ะ แค่สองแสนอ่ะ
เฮ้ยเกือบแตก
พี่
แป๊บนึงกูโดนไฟเผาอยู่
ผมไม่กล้านี่มันวะ มีอะไรทำค่าสลบได้มั้งวะ หอกก็ไม่มีหอกพิษไม่มี
กูโดนไฟเผาอยู่อย่ารีเลือดก่อน อ่ารีเลือดแล้ว
ถ้าผมเผลอไปฟันมันทีนึง ลองดูดิ นั่นไงโอ้โหลดละ taming ลดจริงๆด้วยวะ
แต่รถนิดหน่อยอะ
เนาะ
เหี้ยกูโดนไฟเผาไม่น่าไปเล่นกับมันเลย
ลดก็เอาวะช่างมัน เรื่องมันมาเดิมๆก็เยอะอยู่แล้วแหละ นี่ เอา เอ็กร้อยไปเลยแล้วกันนี่ถัง แบบสุดจัด เอาว่า ได้มาเลเวลเจ็ดร้อยเก้าห้าว่ะ taming ลดไปนิดนึง
เป็นไรหรอก
พี่พี่อยู่ไหนละแล้วผมมาละ ลอง skill เลยได้ปะ
ลองเลย
มี skill อะไรปะเนี่ย ไม่มี skill อะไร นี่
มีดิมัน
วู้ปาบอลระเบิดยัด วู้ดอกละล้าน
เอาไปเล่นเลยเออเอาไปเล่น
แล้วมันขึ้นรัวจัดอะ ขึ้นรัวจัดจัดอะบอกแค่นี้แหละ ตุบตับ ตุบตับตุบตับตุบตับโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ไปไหน
เพื่ออะไร
แล้วพี่วับหนีผม
ไม่หนีนกนกมันมาข้างหลังไอ้เหี้ยนกน้ำแข็ง
ผมใส่แท็กไว้ก่อนดีกว่า นี่ใส่แท็กไปก่อน
อัพเลือดมันก่อนอันดับแรกไอ้เหี้ย
เลือดมาเดิมๆก็เยอะแล้วนะอัพไปก่อนนะ โอ้เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งบี
อัพ เออพอละ
พี่ หนึ่งบีตึงๆนี่เอายาใหญ่ให้เลยแล้วกัน
ได้
หนึ่งบีแล้วก็ยาใหญ่ไปขวดหนึ่ง โอ้โอ้โหเลือดเต็มเลยพี่ อัพ damage ไปด้วยที่เหลือ มี skill อะไรเด็ดๆบ้างอะ พ่นไฟว่ะ พ่นไฟดอกเท่าไหร่วะ นี่เลือดห้าล้าน ล้านแปดตีดอกละล้านแปดว่ะตีธรรมดา เอาว่า เอา พี่ผมเจอข้อเสียมันแล้วว่ะมันใช้ skill ไม่ได้ถ้าเวลามันเลือดเลือดลดอ่ะมันโดนแบบ skill อะไรไม่รู้อ่ะทำให้เลือดมันลดรัวๆ มันเลยโดน
อ๋อ
cancel skill อ่ะ
เราก็อย่าเราก็อย่าไปให้เลือดมันลดรัว
ปาบอลไป โว้โห
ๆมันเวลน้อยว่ะตัวเนี้ย
อลังการจัด
มันคืออะไรวะไอ
ไอกิฟฟินเหรอไอกิฟฟินเหรอโดนโดนไอกิฟฟินโดน
วอล แดกแม่ง ครับยาฆ่าสลบอะ
อุ้ย skill นี้อลังการแต่มันไม่ค่อยโหดว่ะพี่ สี่แสน ยื่นหมูยื่นแมววะล่ะยื่นหมูยื่นแมววะล่ะ ยื่นหมูยื่นแมววะล่ะ ยื่นหมูยื่นแมววะล่ะอุ้ยเชี่ยว่าละ
อุ้ยเฮียสัตว์ กินผิดอันไอ้เฮีย
ผมโดนเซเลสเล่นอีกแล้วโอ้ ทำไมพอเราจับเซเลสได้มันไม่โหดเหมือนที่เราคาดหวังไว้วะพี่
ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่พอแม่งอยู่นอกแม่งโหดชิบหายเลย
เออ ฟรีหลอกฟรีหลอกเวลแปดร้อย
อยากได้ไอ้นั่นหน่อย crossbow อ่ะ ไม่ crossbow เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ธนูเหล็กอ่ะแม่งไม่ drop เลยอ่ะมีลูกธนูโคตรเยอะเลยอยากเอาไปทดสอบว่ามันมีอะไรมั่ง
น้ำ ธนูเหล็ก เราสร้างเองได้ไหม
ไม่รู้มันสร้างที่ไหนอะเด็กไม่เคยสร้างเลยวะ
เนี่ยผมดูให้ก็ได้ Compound Bow สร้างในเครื่องกลึงพี่เราสร้างได้เลยนะของมีครบ
เออ
ถ้าพี่จะเอานะ
เออสร้างสร้างมาสักอันหนึ่ง
อุ้ยมีของ Primal ด้วยว่ะพี่อยากได้ของ Primal ปะ
มันไม่ drop ไงอ่ะ มา ไพมอมันใช้ลูกไม่หยิบมันงนะ คอมพาวโบลูกธนูกูของอะไรวะเออลูกธนูไพมออยู่อ่ะโอ้
ใช่ไหมลูกธนูของ Primal เหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่ drop จากบอสแหละมันเขียนว่าไพมอ
ถ้า ถ้าอย่างนั้นต้อง craft ในโต๊ะโต๊ะดำอ่ะพี่โต๊ะดำ
แล้วมันจะเราจะ craft ได้เหรอวะ
พี่ไปดูก่อนในโต๊ะดำอ่ะมี
ของพาวโบ คอมพาวโบหาแป๊บ
แต่จะเล่นฟรีล็อกตัวนี้ก่อนอยากเล่นมาก ตัวโปรด รีเลือดโคตรช้าเลยพี่จะบอกให้
ไหนวะ
โคตรง่อย โดนยิงตูด ดูดิ
ถ้าสลบขึ้นนิดเดียวเองดูดิ
สี่พันเก้าห้าพัน
แต่มันขึ้นรัวๆว่ะ ตึบตึบตึบหกพันละ
หกพันละ
แล้วอยู่ที่เท่าไหร่ครับมาดูกัน อยู่แล้ว
หกพันสามโอ้
เฮ้ยอีโดตัวนี้อะไรค่าสลบมันหกล้านเลยวะ ตัวนู้นแค่สามแสนหนึ่งไง
ไง หกล้าน เฮ้ยฟรีหลอกผมก็หกล้านเท่ากันนี่ ใช่ป่าวะ
แต่การค่าสลบโคตรดีเลยดูดิ
เฮ้ย เออหกล้านเท่ากัน
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ เออเหี้ย
หนึ่งพัน
ลูกลูกหลอกเดียวกันอ่ะแต่การค่าสลบโคตรดี้
อู เวลพันแล้วเหรอพี่พี่เวลจนเวลพันเลยเหรอตัวตัวตึงว่ะ
ใช่ ใช่
อินโดเวลพัน
เราได้ตัวเมียมา
ไปดิเราไปหาค่าดิหาค่าตัวไปหาค่าให้มันออกไข่แล้วเราก็มาฟักเปิดได้ตัวเมีย
แล้วเราจะไปไหนก่อนเนี่ย
ก็ลองไปเดินวนรอบแมปปะล่ะ ผมมีที่หนึ่งอยากไปพี่ไปกับผมไหม
เฮ้ย
ไปตรงกลางแมปอะเนี่ยพี่ทางที่ผมกำลังมองไปอะ
ที่ไหนอ่ะ
ทางที่เราไปจับฟรีดอกนั่นแหละแต่ว่า
ไปเดไปเดไปเด
เนี่ยเดินตรงขึ้นไปนี่เลยแล้วมันทะลุมันจะทะลุไปทะเลทรายเว้ย
โอเคโอเค
ไป
เอาเอาน้ำยาไว้ที่ตัวเลยโอ้พอกดแล้วตัดก็ได้ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะน้ำยาดำดำอะ
ได้เหรอ
ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะตอนนั้นเราเคยเล่นกันอ่ะนานมากแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไอตัวนกไอโอปาระเบิดไป
ปาระเบิดอะไรผมปาแล้วผมกระโดดหนีมาแล้ว
ปาระเบิดใส่มัน ตัวกูโดดไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยข้างหน้ามีพวกบอสไม่ใช่เหรอวะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ลองปาไปนี่น่ะลองปาไปใส่นกอ่ะ
ลองลอง skill ดูอันนี้อะไรพ่นไฟ
ปาใส่นกนี่
อันนี้พ่นไฟพี่เอ้าตายแปดแสนเองเหรอ
ต้องปาระเบิดไอ้เหี้ยเนี่ยเออเออ
อลังการงานสร้างโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไอโยกูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงตาย
ผ่านละชิบหายละชิบหายละโอ้ยโดนแช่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 
ตายตายมึงตายดีแล้วกูกัดทันไอ้เหี้ย
โอ้พี่หลอกลอยบนอากาศเลยพี่ดูดิ
เฮ้ย
เอ้าชิบหาย
เออ
เออได้อยู่
ดีนะกูกัดทัน
ผมว่าต้องเปลี่ยนมาใช้ skill พ่นไฟแล้วโอ้โหสิบเจ็ดล้านของพี่โคตรแรง ผมลองพ่นไฟดู
ตรงนู้นบอสนี่โอ้ใช่ปะ
โอ้หกแสนรัวๆไหนพี่ไปจัดมันปะล่ะพี่กลัวปะพี่กลัวปะ
ตรงนู้นน่ะ เฮ้ยไหวเหรอไอ้เหี้ย
มันก็แค่บอสเฉยๆพี่พี่ไปกลัวอะไรมัน
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ไหวหรอกโอ้ยไอ้เหี้ยมันบอสเลยด้วย
เฮ้ยฟรีหลอกวะฟรีหลอกอะไรวะน่ะ อุ้ยเซเลสเหมือนกันเวลห้าร้อยหกสิบเนี่ยพี่
มึงจะเอาอ่ะ
เออไม่เอาอ่ะ
นึกว่าจะเอาเนี่ย
เฮ้ยมันบวกอะไรกันวะน่ะลิงมันวิ่งมาเป็นฝูง
ไม่รู้อะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย